แพรวากันปล่อยคลิปชวนจิ้นนุ้ยสุจิราถึงกับคอมเมนต์ฉันไม่ควรอยู่ตรงนี้มะทำเอาแฟนๆแอบจิ้นไปตามๆกันเลยเมื่อเห็นคลิปของแพรวาณิชาภัทรกับนักร้องหนุ่มกันกันนภัทรจนนักแสดงรุ่นพี่อย่างนุ้ยสุจิราถึงกับบอกว่าฉันไม่ควรอยู่ตรงนี้มะทำเอาต่อมจิ้นของแฟนๆทำงานขึ้นมาทันทีหลังจากที่สองคนโสดมาเจอกันระหว่างนักแสดงสาวแพรวาณิชาภัทรกับนักแสดงและนักร้องหนุ่มเสียงดีอย่างกันกันนภัทรมาเจอกันซึ่งทางด้านของแพรวานั้นได้โพสต์คลิปที่กันแพรวาได้ชวนกันเข้ากล้องเล่น TikTok ในเพลงเป็นน่ารักไกลๆหน่อยและคลิปนี้ได้โพสต์ลงอินสตาแกรมด้วยหมูหมิงน่ารักทีเดียวเชียวและด้านหลังที่มีนักแสดงรุ่นพี่อย่างนุ้ยสุจิรานั่งอยู่ด้วยโดยนุ้ยสุจิราก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยว่าฉันไม่ควรอยู่ตรงนี้มาและชาวเน็ตอีกมากมายที่ขออนุญาตลงเรือจิ้นคู่แพรวากันก็เข้ามาคอมเมนต์เช่นกรีดจิ้นนะน่ารักน่ารักน่ารักโอ้ยพี่กันน่ารักมากแงน่ายักหน้าแม่นุ้ยแม่นุ้ยคงคิดว่าฉันมาทำอะไรตรงนี้ I ship them ขอขอบคุณภาพ IG @นิชาพัฒน์ IG @กันนภัทร23หนุ่ยสุจิราภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ